พี่น้องสตีมกับจตาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมือไหนสตีมรักเมื่อป้านอะเฮ้ยเมือขัาวกับมือสายโู้รนแตน้ำัตาได้นะตึงตึ๊งตึ๊งตึงจตีนะตีมเรนแตน้ำขัดตาตางันแ้น้ำขัตาจะโ้โหโี่นเ้ัดตามีเลืองอ้าวอ้าวสบายดี สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีงามสาวๆยินดีตอนฮับเขาชูสองดินซาลาว์หนึ่งแปดคือเก่าพี่น้องทักทายสบายดีทั้งเอฟซีเกาเอฟซีใหม่ทุกคนเนาะมันเอกะทักทายสบายดีอยู่ไฮยูนาคือเก่าบรรยากาศลมหนาวเนาะดีออกมาทรงเขาพี่น้องก็มีเงี้ยเลี้ยงเพี่ยังนอนเลี้ยงงัวอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าอันก็จะท่าเหล็กเกี ciamo, ่ยวเขาแหละท่าเหล็กหัวงามปล่อยงัวเนาะรอถขาเขาจะเกี่ยวเขาแหละมุดฝุ่นจังปล่อยงัวเฮาวนะไก่เชียงวัดงามปล่อยปล่อยแบบว่า ปลอยเลยกันย right ันตอนแรกมันกับมาเองบางตัวมันบ่มากกับเป็รัดอายุแคมบานเนาะพี่น้องก็เป็นแบบนี้เนาะเปนหอดอันยาวตกกาดำหน้าฮะอย่างเลี้ยงอีกเนาะพี่น้องบ้านดีมันจะเป็นลักษณะแบบสีเนาะหนาวพี่น้องเออเย็นเย็นถึงว่ะเับี่รพี่เนาะอุ้ยปากคออู้อาไเป็นนัได้วยไหมพี่น้องยามเบ็ดเออเออเออทำยังไงถ้าพ่กจะอ่ะ mình phi là luôn phải lướt nó ấy lên đi anh chạy em chạy em lên. chạy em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  chạy เขาใส่เบียร์กาถือจงเเนาะแ่ังเลยืเอามาแกงมะพักกันอย่งวะฮะจบจะพักกันอย่างว่บ่กแกงจมอ้าวไม่ได้แ้คืออะเรียมต้าต้า หยองมันย่านหอดป่าเบ็ดขั้นใหญ่ได้นี่นะบ่แม่นเบ็ดหน่อยเออกินเนาะบ่มีเนื้อกินก็กินเนาะบอก่เสียไว้นี่นะลูกเสียไว้บ่าหายพ่อออกเลยพ่อเนาะเฮ้ออ๋องเนาะมีเรื่องกำลังใส่ขี้ป่าให้ประเด็งมาประเด็งป่าแค่เนี่ะก็บอกปลาขาว นัจกจ้น้องใส่ขี่ก็เดินดึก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 ดกดกขางกองไฟหนาวหนาวเนาะเิลี่ยนป,ปาๆัจากจ้ะแนบอันกลับมาเด้อค่ะแม่ป้าพี่น้องเดินไอ้ห้อยป่าปๆปาๆบวบเป็นสตีมนอนพิงแดดสตีมนอนพิงแดดแดดเดีดเดดดดวยว แดดแต่วนะันหนาวเนาะมันอ,อากาศมันหนาวพี่นอ้องเมื่อนี้เนาะหลังจากมาหน้าแล้วเฮาเห็ดอันได้เบโคโคโค็ดปลาคอเนาะได้ปลาคอถึกเบ็ดหรือกรมีปลาดุกนเนาะเฮาสี้ยดเมนูต้มปลาคอปลาดุกใส่ปลาคเนียงหอมๆมาใส่สมบัูุณ์แซ่บๆเนื้นวพี่น้องกินวันอากาศหนาวต้องสนานมันหน่อนเนาะ เดาห้าขัหม้อก่อนดาขังหม้ออลกัสิใส่ว่าชิคายแต่ว่ามอยากขี้เหียเนี่ยแหละข้ามาไล่หมือนเน้ะหอมๆสมุนไพรห่าใส่ลงไปได้ปลาปลงเปล่ปลาหา นี่ค่ะนี่ปลาดุกกับปลาคอดอุ้ยเต้นลุ่มบังเลยนี่มีปลาดุกจ้ะเอาออกอันนี้ปลาดุกปลาคอลักเต้นออกนะปลาดุกกระปลาคอเนาะนนี้น้องพี่น้องอันนี้ก็คือปลาไมามีปลาคอปลาคอใหญ่ถึกเวดปลาดุกนั่นละพี่น้องตุ่มนี่หมอเข้าไปลังขาพี่ดาวนั่งจับข่างหมอไว้ขัวปลาแล้วเขาก็ชิมอัดสมุทิม ับก่องเลยต่างเลยครับ่องต้อมกหุนกันเนอะี่เอฟซีท้ามากินได้บนสมกหุ้นนะเพราะว่าบานบางคนก็จะบ่เคยกินเนาะกินได้เนาะแต่ว่าบนกินชันสดๆอ่ะไม่ใส่ต้มกบต้มปลาต้มเขียดต้มเออต้มอีซ่างก็ได้เนาะดิต้มใจเสาะกินอ่ะไม่บางลักษณะมันชัดๆเนอะบักหุ้นนะพี่เนาะ ใมาแม่จะมาต้นนี้ใช่เอ้พี่น้องนี่นี่คือบักมู้นอ่ะมีเรื่องสู้ให้เบิ่งดิกขากับเดเอาเด็นี่เนาะอุ้ยหมาปุ๊กกันกับมีได้ไหมบักซุเอ้าวน่าจะเอาจะมาดีฟมันเด็อุ้ยพี่น้องไม้ร้ายนะพี่น้องคนนี้เด็กเด็กนี่คือบักฮู้นเดชใบมันกับชิมีลักษณะเป็นชิโน บางเทถอบ้านพี่น้องมีอยู่เข้าจะเอาม่เคยกินได้ไหมหมูโหนมีมืดเลยมันอยู่ตามตรงหน้ามีตามแค้มทอมไข่ก็มีือการตามตามมีปลามีมันสิเกิดมืดแต่ว่ามันเป็นเนื้อดินมันเกิดธรรมชาติพี่น้องเหมืนมีผู้ปผล่มันมีคนปผล่ได้มีกับเด็กปูได้พี่น้องมันเกิดเองเกิดเองของธรรมชาติบรรยากาศลมแห้งเลยนะมาเนี่ยหมากซุกมันนะแม่ไปเฉยพี่น้องบันได้พี่ถ่ายมันอันน้พี่น้องหมากซุกมันนะเป็นไข่ไข่หมากหวานนั่นไ มักซิเจนว่าไม่เข้ามากินแต่ถ้าสมุนไพรนึงก็คือบทมีป่วยปูเนาะสมุนไพรแบบก็จะเอามาเย็นยาไพ่จ้ะก็จะกับมี่เคยปลาไปเอาเอาว่านข้าวว่านข้าวมันจะให้อาบเอาอะไรก็ได้สมุนนะให้เอาวันเพื่อนก็ได้ว่าไปใส่ตุ่มสมชุดการลุกข้อบิดอีก เด็กพี uh, mm ่น hmm. ้องเด็กแม่เออเออเด็กแม่เด็กเนาะปลาไหลเด็กข้าวิีไปใส่ตจตบเนาะขวดเลยนะพี่น้องเอากระชีดใส่เกลือนะพี่น้องใส่เกลือลงไปเลยมักร้ายใส่ร้ายมักน้อยใส่น้อยมักเข้มก็ใส่ร้ายพอมักกว่าใส่เบื่ใส่ก็บเบื่อเลยนะพี่น้องตู้นี้แล้วจ้ะ นู่นมาตัวใส่ลายเสีย่ลายใสย่หน่อยเสียหน่อยใส่ลาย,ย,ายลกับพุ่มลนด้อยใส่ลงไปเห็นไหมพี่น้องตามด้วยสมบักหุ้นเนาะสมบักหุ้นลงไปพี่น้องหา้าสิบเก็บยพักใคร่นีน่ยก็ห้าสิบเอาห้าสิบบ่อพักใคร่นี่ยแกคือเมียเลี้ยงคกูมานาะห้าสิบเอ้าพักใครงบ่อมีดอกกุหลาบนะข้าวเพียงมิดดอกพักใคร่นี่งไว้เซ่ ตกปลาแกงหน่อไม้เจลาโลแกนเดี๋ยวพี่น้อเดี๋ยวข้าคเนียงสีม่วงงามเลยสีม่วงฮะฮะฮะเหลือกตัวตัวออนเนาะอุ้ยพักแวนนี่เนี่ยพี่น้อเดี๋ยวใบพักแวนตัวเลเซ่เบิ้งมีลักษณะแบบสีพักแวนกินกับแกงหน่อไม้เอง มันแก่น้พี่นครับอกเอาใช่ตัวอ่อนๆน้ำแ่ะน้ง้นเียอมันโดนดึงไปหวาฮอยเรตั่ส มากําไม้นะปะ้าพดเลยบบหอมืสายก็มือครัว่บิดกี้กอ้าวโออันนี้อ้าวไตาเออสติีมตาบ,บอกอ่ะทีน้ะสะตางเลยชี้ขาวสบายดีเอฟสีมตตางขั้นอยากกินขนมสบายดีวะเออสบายดีมือน,นอันสติีมรักเมื่อป้าสตางเลยอย่าคุว่ิลยพอ มันจอบลอยไปหัวหน้าลุงฮัทเฮ้ยเขาว่าเสียงควายยังต้วมๆคอยๆวันนี้อ่อผววาชื่อวาอะไมาเอี๊ยงเมื่อนัน่ะเมื่อเดียวเมื่อพี่แม่์นะคนเห็นว่าเห็นสตีมากได้ผลเลยอยากเมื่อน่ามีหรอกมันคอยจอบยางจอมจอมตะหัวแหงนี่เสียงของพน ไปเห็ดมุนเลวนะเห็ดแน่ะี่ะแม่เออเออไม่เมรือเเนนเองอ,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 อู่ก็อย็าเล้งกับเออแล้ว <laughs> นํามด <laughs> โย่เห็ดเออน่ามดจ้าแนวว่างนอกนี่เนาะเออเออไปเ,เรื่อยๆแต่เขื่อนกันด้อยแต่เขื่อนเลยตอนที่ถ่ายให้ป๋าสีเอาคองดีนะท้านาะพักขนันแขงใส<า>่อุ้ยอีสังใบอับน,นี้ ใชพัปปกกเนี่ยลงไปแล้ว่นาะหอมหวนหวนหวนวหวนพดอ้วกอ้วพี่ดองสู้เด้ไหมเป็นอันั้ำเด็ดแหละเมนูฮะโอ้โห นิดหน่อยการเที่ยวเหมอเที่ยวห้าได้แหละพี่เนอะตุ่มเล็กตุ่มตักตักตุ่มฮุก้บคอขอขาดพี่น้องมันเปื่อยโอ้ยมันเปื่อยแหงคอคอใหญ่ได้พี่น้องเนาะมีนูคอคอใหญ่ก็กรดูนงาพี่เนาะ nha. Không phải hay coi như thôi. Apa đu Apa con nó ăn nè. Coi mụ bùi nè. Ừ. bà đũ. Con Đi đâu ปลาหมีนุต้มปลาคอปีงปลาปากเจลหมึกเขาไมได้เเบงาขอเเน่บริการนะเาบริการน่นซองปวดตายางแล้วเผือเรพี่น้องเขาฮะนะเขาข้อขาพี่น้ี่เขาไม้ได้เขาซิบเอสทั้งหอนสวยเนาะสวยหางนี้ เสอเพนโอ้ยหัอาหารหารัหร่นคือแบบบรรยากาศดีนะมันนาวค่ะแต่กินแบบนี้นะี่นโอ้ไมเลี้ยงผ้อันลุกผเฮ็ดบอร์ีทไม่เฮ็ดบร์สตี่เนอมันหน,นาวมันเ็ดตรีบนกระา,ม,ดาดมันดีเนะอยู่หนาอยู่นากันเด้อว่าเสอกัน้จะวเด้ดอ เสียเสียนน้อยนิดเนี่ยเกี่ยวบมกีกรจำเพิมอันนี้กระป๋าปอได้ไหมเบงได้่ไหมเินปลาป่าอยู่นอกแม่่ินปลาต้มจนเปื่อยแล้วอยเสียปลาต้มน่องจนเปื่อยนี่เด้ปลาคอใหญ่มากหอดแล้ว อยน่แวงแวงทำเตียงผิดไปไม่บริการกักบริการเผา เ้าอันนี้กินโบเบืบ่อพี่นอนองหอมนะโมแนไปเตะแม่เหัอนี่เกียวท่านพี่นนอ,อ,องเออมิดหมังงงหม่งไง่าเาอน้มาระดูกันประดูกนนะคุณพี่ครับนังไปยังมากกเลอเย มาเดี้ยน้องมาเรื่องด้ออ่าปอนานีอืมโอ้แต่เหมยอยู่มง้นได้พี่นอจะจะจะจักหวนขาวเพิ่นไหมอ่านนี่ยเอากินโปกรอเอามีเลี้ยงเินพุอืญข้ามาประคายกันกจะเป็ดอง้าปจั พี่น้องสำหรับกิปนี้กับมอนี้ก็ออกมาชมเขาพงเงยดอนเลยกะเฮ็ดเมนูต้มปลาต้มปลาดุกปลาคอใส่ผัากระเญงกินใส่สมบักุวนสแสบๆนะพี่น้องอีฟซีรักคนทำวัดสมบักนวนนะกินได้บอกกินได้เนาะพี่น้องเนาะก,ก็คือต้มใส่เนี่ยแล้วแสบนัวนัวบวกสมจีดแต่ว่าสมพอดีเนะาะมักไรใส่รลาย,ยลมักหน่อยใเซน่อยบวมกักเวซาเด้อพี่น้องสำหรับกิปนี้กะฝากไใบชนี้ทุกคนอากาศหน้ามาแล้วกะเบงงิ่งแยงสุขภาพจะคล้องเด้อดิมกะ สิบุญให้่ชุขผาพจะาค้อนคือกันเนาะน้ากับเฮห้มผาหอนกับอาบนาำแลวพี่น้องไปพอกันในคืนไหนทุกคนสบ,บายดี